โจ มาเบิ่งข่าวนี่
นี่ยังไงนี่โอ้ย เรียกตัวอกตกใจเนาะ
โอ้ตกใจจังได๋ สีกากับพระเนี่ยเขาไปอยู่ในรถ2 ต่อ 2เนี่ย
ก็มันสิเป็นหยังนั่งในรถ2 ต่อ 2ข่าวออกซุมืออยู่แล้วเรื่องพระเรื่องสีกานี่นะ พวกเจ้าอย่าไปหาจับผิดเขาหลายเด้อ มันสิบาปเอาเด้ เออ อย่าไปหาจับผิดหลาย
มันจังสั่นติ เขาไปเฮ็ดพายากกันในรถ2 ต่อ 2เนี่ย
นี่เป็นอย่าง เขาไปเฮ็ดพายากกันสองคน
เออ
ตั้งว่าเนี่ย
ว่าสั่นละสัวคักนะ
โอ้ยคนดีแต่ว่า เป็นอย่างด้วย
บอกคอมเมนต์นี่ละ
โอ้ยคนดีครับ
เดี๋ยวตกเบิดมือเลย
เออเจ้ากินข้าวไปนี่
กินแล้ว
ได้ยังกินล่ะ
ผมมามา
บ่เบื่อในบ่ต้มมาม่าเนี่ย เฮ้ แต่ก่อนเคยเห็นเจ้า ไปหากินชาบูกินเนื้อย่างกินหยังไปสั่น ทุกมื้อนี่เห็นกินมาม่าเป็นเดือนแล้วเด้บ่เบื่อในบ่ โอ้ย
แต่ก่อนก็เป็นจังซั่นล่ะ ตั้งแต่กูรู้จักกับมึงมาเนี่ยมึงรู้บ่ กูเหลือแต่ส่งไหน กับตัวแห้งๆกูนี่ละ
ตรงไหน ตัวห้า
เออ
ตัว
เอาสิตัว คักบ่บัด
เฮ้ย
เอา ไปไส
โอ้ยมาหาเจ้าดิล่ะ
เอา สิไปหยัง
โอ้ยหมาเจ้ามันคือไล่เราตัวนั้นเนี่ย
โอ้ยกะบ้านเอาตัว
เออเอาเอกสารมาให้ล่ะมาเฝ้าข่อยก็มาหาเจ้า ไปใส่เติ้นบ่ดักไอ้เติ้นกูขานเนี่ยโอ้ย
เอาไปวัดนึงเศร้าเนี่ย
เอาสิ
แม่น
คนหลายบ่ล่ะอยู่วัด
โอ้ยเราจะฟัง
เออ
หลายอยู่วัดนะ
อืม
ยายก็เลยได้ป่นกับอันลวกผักหั่นน่ะไปร่วมเพิ่นมื้อเช้า
เอ้าก็ดีตัว
อืม
เจ้าตื่นทันเนาะ คอยสิไปมาเช้าคอยบ่ได้ไปเนี่ยมาติดงานนี่แหละเอาเอกสารมาให้เจ้าเลยล่ะเออโอ้ยหิวข้าวเอ้ย
เออ
กินข้าวข่อยปะ
บ่ดอกกินแล้วแล้ว
เอาไปยังขั้นไปเป็นหมู่ข่อยบ่ได้บ่
บ่อิ่มแล้วมัก
โอ้ ต้องลงพุงเลยเนาะ เออ ไปไปไปกินข้าวกันนะ
บ่ไปโลดไปโลด
เอ้า คือส่งชวนยากแค่เดี๋ยวนี้เจ้าซื้อเขามากินมาติ
บ่ละ มื้อเช้านี่เด้
เออ
เอาป่นไปแลกกับเขาวัดมาแล้วเด้
เอาเออก็ดี เอาคน ไปแลกกับเขาวัดนะ ได้มาหลายบ่ล่ะ
ไม่กระตาหนึงพุ่นละเต็มเบิดอ่ะ
บาท
ต้มปลาทอดปลา หมูพะโล้ ลาบเป็ดลาบไก่
อืม
เต็มเลย
เอา เอาเลย พระคือที่บ่ได้ฉันหรอกเนาะเบิ่งเอา